Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้ผมพามาดูปืนลมรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่าง Tiger Airgun JD หนึ่งพัน ปืนลมดีไซน์ดุดันแข็งแรงและเหมาะทั้งการซ้อมยิงเป้าและใช้งานทั่วไป สำหรับคนที่กำลังมองหาปืนลมแรงๆในงบคุ้มๆรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ ตัวภายนอกของ JD หนึ่งพัน มาในลุค tactical ดำด้านทั้งตัวโครงสร้างทำจากโลหะผสมกับโพลิเมอร์ทำให้มีความทนทานแต่ไม่หนักจนเกินไป เวลาจับถือรู้สึกกระชับมีรางติดอุปกรณ์เสริมด้านบนและด้านล่าง สามารถติดกล้องเล็งไฟฉายหรือเลเซอร์ได้ตามต้องการลำกล้องเป็นแบบเกลียวช่วยให้กระสุนวิ่งนิ่งขึ้น มาพร้อมศูนย์เล็งแบบปรับได้ช่วยให้การเล็งเป้าทำได้แม่นยำยิ่งขึ้น ด้านในของ JD หนึ่งพัน ใช้ระบบลมอัดแบบสปริง แก๊สแรม ขึ้นอยู่กับเวอร์ชัน ห้องลมออกแบบให้คงแรงดันได้ดียิงต่อเนื่องได้โดยแรงไม่ตกวัสดุภายในทำจากเหล็กเคลือบกันสนิม เพิ่มอายุการใช้งานยาวนานช่องใส่กระสุนเป็นแบบบรรจุเดี่ยวเพื่อความเสถียรของวิถีกระสุน แต่มีรุ่นดัดแปลงที่รองรับแมกกาซีนหลายนัดสำหรับผู้ที่ต้องการความรวดเร็ว ในด้านประสิทธิภาพ Tiger Airgun JD หนึ่งพัน ยิงได้แรงประมาณ เก้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย เอฟ พี เอส ขึ้นอยู่กับประเภทกระสุนที่ใช้ ระยะยิงแม่นยำอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เมตร เหมาะทั้งการยิงเป้าฝึกฝนในบ้านหรือสนาม หากใช้กระสุนหัวแหลมมาจากเจาะทะลุเป้าได้ดีมาก การดีดถอยหลังมีน้อยควบคุมง่าย เสียงไม่ดังเกินไปเหมาะกับการซ้อมทั่วไป แต่ถ้าต้องการความเงียบเพิ่มสามารถติด suppressor ได้ น้ำหนักปืน balance ดีทำให้ถือยิงนานๆได้โดยไม่เมื่อยมือ โดยรวมแล้ว Tiger Airgun JD หนึ่งพัน เป็นปืนลมที่คุ้มค่าแข็งแรงดีไซน์สวยยิงแรงและปรับแต่งได้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการปืนลมใช้งานจริงจังหรือคนที่อยากเริ่มยิงปืนลมแบบมืออาชีพ ข้อเสียอาจมีเรื่องระบบบรรจุกระสุนที่ต้องใส่ทีละนัดในรุ่นมาตรฐาน และบางส่วนอาจหนักเล็กน้อยสำหรับผู้ใช้ใหม่ แต่ด้วยราคาที่จับต้องได้และประสิทธิภาพที่ให้มาถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าซื้ออย่างมาก ถ้าใครเคยใช้ JD หนึ่งพัน หรือมีปืนลมรุ่นอื่นแนะนำคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม BIKERINSPIRE แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ